ครับ มาพบกับช่องตังๆอีกตามเคยนะครับ วันนี้ พ่อตังๆจะมาทำกับข้าวเย็นให้เด็กๆทานกันนะครับ ก็จะเป็นเมนู ผัดกะเพราหมูสับนะพบนะครับผม วัตถุดิบมีอะไรบ้างเรามาชมกันครับ อันดับแรกก็คือหมูสับนะครับ หมูสับที่พ่อตังๆถนอมไว้ 2-3 วันแล้ว ไม่มีกลิ่นนะครับผม อันดับต่อไปก็เป็นหอมหัวใหญ่นะครับพ่อตังๆใช้เป็นหอมหัวใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากหัวหนึ่งแล้วก็ใบกะเพรานะครับ ใบกะเพราที่เด็ดมาแล้วล้างสะอาดนะครับผม แล้วก็จะเป็น พริก 4 เม็ดนะครับผมแล้วก็กระเทียม4 กลีบนะครับ ที่โขลกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มีน้ำมันพืชตามเคยครับผม ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับซีอิ๊วดำ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับผม แล้วก็ ผงปรุงรสนะครับ ผัดกะเพราสูตรพ่อตังๆจะ ไม่ใช้ ซีอิ๊วขาวนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมขั้นตอนกันเลยนะครับผม ไปเลยมาชมกันครับ แล้วก็ เติมน้ำมันไปได้เลยนะครับ พ่อตังๆจะไม่ใช้น้ำมันเยอะนะครับเพราะว่าหมูสับจะมีน้ำมันในตัวนะครับ แล้วก็ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลก ลงไปได้เลยครับ เราใช้ไฟไม่แรงแล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ พอดีพอดีโดยประมาณนะครับ อันนี้พ่อตังๆจะ เอาแค่ กระเทียมออกเหลืองๆนะครับผม สูตรนี้พ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่ก็ทำได้นะครับผม พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับ
พ่อครับ
ครับ
หมดแล้ว
ครับเก่งมากครับ แล้วเราก็คั่วหมูสับให้เข้ากับพริกนะครับผม เติมไฟนิดนึงนะครับ หมูที่พ่อตังตังถนอมไว้ 2-3 วันที่แล้วไม่มีกลิ่นนะครับ ถ้าทำถูกวิธีจะไม่มีกลิ่นนะครับ ใส่ซีอิ๊วลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ขั้นตอนปรุงรสเราจะเบาไฟลงนิดนึงนะครับ แล้วตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับผม ประมาณช้อนโต๊ะนึง ตามไปด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ผงปรุงรสประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับผม แล้วตามไปด้วยน้ำตาลประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งนะครับ ช้อนนิดๆก็ได้นะครับ แล้วเราก็คั่วให้เข้ากันเลยนะครับ เพราะพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่ป้ายแดงก็หัดทำกันได้นะครับ แต่งงานกันไปอยู่ 2-3 วันยังทำกับข้าวไม่เป็น มาดูพ่อตังตังทำกับข้าวได้ทุกวันนะครับ สูตรของพ่อตังตังจะเติมน้ำนะครับผม เติมไปได้เลยครับ จะได้เอาน้ำไว้ราดข้าวด้วยนะครับ นี่ครับ แต่ไม่ถึงกับเยอะนะครับ แล้วตามไปด้วยหอมใหญ่ครับผม หอมใหญ่ซอยนะครับ หอมใหญ่แต่หัวไม่ใหญ่นะครับ เผื่อน้ำแห้ง พ่อตังตังจะเติมน้ำอีกสักนิดนึงครับ ส่วนรสชาติจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากมายนะครับผม ถึงขั้นตอนนี้เราเติมไฟได้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่เราขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ ใบกระเพรานะครับผม ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ความชอบนะครับผม สูตรของพ่อตังตังก็จะใช้แบบพอดีพอดี ไม่เยอะมากไม่น้อยมาก เดี๋ยวเรามารอชมหน้าตาผัดกะเพราหมูสับของสูตรของพ่อตังตังได้เลยนะครับผม รอสักครู่นะครับ ผัดกะเพราหมูสับสูตรพ่อตังตังก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับผม นี่น่าทานมากเลยนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดใต้คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมกัน นี่ครับ กะเพราหมูสับสูตรพ่อตังตังครับผม เด็กทานได้ ผู้ใหญ่ทานดีนะครับผม แต่สูตรนี้เด็กไม่แนะนำให้เด็กเล็กทานนะครับผม เพราะใส่พริกนะครับผม ท่านใดมีต้นหอมก็วางเอาไว้กินกับแกล้มนะครับผม เป็นกับข้าวมื้อเย็น ก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวขอบคุณและก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ